โอเค ก็สวัสดีนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วที่จะมาเสริมเรื่อง Data สำหรับคนที่อยากจะทราบก็เผื่อว่าจะได้ใช้งานสักวันนะ โดยในวันนี้เราจะพูดถึงตัวละครที่ลดพลังป้องกันเป้าหมายเดี่ยวให้ โดยจะจัดเรียงตัวที่น้อยสุดไปที่ตัวละครที่ลดได้มากที่สุด ตัวละครต่อไปนี้เป็นตัวละครที่ลดพลังป้องกันได้จากสกิล อี เอ็กซ์ หรือ normal skill แน่นอนว่าการลดพลังป้องกันเยอะที่สุด มันไม่เท่ากับว่าเป็น meta ลดป้องกันแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าคนที่สามารถลดพลังป้องกันศัตรูด้วยสกิล อี เอ็กซ์ แล้วมันยังลดต่อได้ด้วย normal skill อีก เพราะงั้นตัวไหนที่มีสองสกิลก็มักจะลดได้เยอะมากกว่าตัวละครตัวอื่น โอเคสำหรับตัวที่ลดพลังป้องกันได้จะมีใครกันบ้างก็มารับชมกันได้เลย ตัวแรกชิราสึอาซึสะหมวดชุดว่ายน้ำตัวแรกที่จะพูดถึงกันก็คือน้องอาซึสะเวอร์ชันชุดว่ายน้ำโดยร่างนี้นั้นจะลดพลังป้องกันได้ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางคนอาจจะเห็นว่าน้อยก็น้อยจริงนั่นแหละเพียงแค่ว่ามันพิเศษหน่อยก็คือมันทำงานทุกๆการโจมตีของน้องโดยจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้อีกฝ่ายลดพลังป้องกันได้หมายความว่าถ้าคุณดวงเฮงอีกฝ่ายจะถูกลดป้องกันไปยาวๆนั่นเองตัวน้องอาซึสะว่ายน้ำก็มีให้เห็นใช้กันบ้างเพราะนอกจากจะลดพลังป้องกันแล้วน้องยังทำให้ศัตรูติดหนาวสถานสูงได้ด้วยและด้วยความที่ว่าการลดป้องกันมันทำผ่าน normal skill ของน้องจึงสามารถลดด้วยสกิล อี เอ็กซ์ ของตัวละครอื่นได้อีกแต่ก็นะมันก็ลดน้อยจริงนั่นแหละ มาถึงตัวละครที่สองโฮชิโนะอาจิโหมดป้องกันโฮชิโนะในร่างนี้ลดพลังป้องกันของศัตรูได้ สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะติด ยี่สิบ วิเงื่อนไขในการทำงานก็คือมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำงานทุกๆการโจมตีของโฮชิโนะก็ถือว่าเป็นการลดป้องกันที่ไม่มากแต่ทำได้ต่อเนื่องและด้วยเหตุที่ว่าเรามักจะปั้นโฮชิโนะกันไว้อยู่แล้วมันเลยกลายเป็นของแถมไปโดยปริยายแต่ถ้าถามว่าอืมมีใครจำได้บ้างว่าโฮชิโนะโหมดป้องกันสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูได้บ้างคำตอบก็คือไม่เพราะส่วนใหญ่ก็จะสนที่ร่างโจมตีมากกว่าซึ่งร่างโจมตีนั้นมันจะไม่มีการลดพลังป้องกันแต่อย่างใด ตัวละครถัดมา ฮานาโกะร่างชุดว่ายน้ำตัวละครต่อไปนี้คือตัวละครที่มีความลามกอนาจารเสี่ยงต่อการโดนน้องโคฮารุจับประหารชีวิตเป็นอย่างมากและเธอก็ลดพลังป้องกันได้โดยฮานาโกะนั้นจะอยู่ที่ normal skill ที่จะติดแน่นทนนานถึง ยี่สิบ วิมากับความสามารถในการลดพลังป้องกัน ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยการโยนถุงยาเอ้ยฮานิวะที่อัดน้ำไว้อย่างเต็มเปี่ยมโยนใส่เป้าหมายจนแตกเต็มหน้าเป้าหมายนั่นเองด้วยการโจมตีสุดเอโร่นี้จะลดพลังป้องกันของศัตรูได้แต่ไม่ค่อยมีคนจดจำสักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่สาวกผู้ภักดีคงจะทราบดีถึงพลานุภาพการทำลายของฮานาโกะสามน้ำจนหลงลืมไปว่าท่านศาสดาเองก็มีการลดพลังป้องกันเป้าหมายได้เหมือนกันนี่ว่า มาถึงตัวละครถัดมา โซลาซากิร่างชุดว่ายน้ำ ซากิในชุดว่ายน้ำเนี่ยมี skill ลดพลังป้องกันเหมือนกัน แต่อยู่ในหมวดหมู่ของ skill อี เอ็กซ์ โดยใช้คอร์สสี่ลดพลังป้องกันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยตรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่มันก็มีประโยชน์ในบางแง่ เพราะโดยมันไม่ได้ลดแค่พลังป้องกัน แต่มันจะลดพลังโจมตีและต้านทาน critical ด้วย ซึ่งมันทำให้เธอสามารถไปที่ raid บอสเกโกเลียสที่เพื่อนๆหลายๆคนรักกัน ปานจะอยากกระโดด dropkick ได้ เรียกได้ว่าติดเยอะติดยาว เพราะน้องอ่ะติดนานถึง ห้าสิบ วิเลยนะ เรียกว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะ ตัวละครถัดมา อาโกะเดรส หากพูดถึงอาโกะจังเราจะนึกถึงเรื่องการ support cri แต่อาโกะเนี่ยก็มีลดพลังป้องกันเหมือนกันนะ แต่ต้องเป็นอาโกะเดรส ซึ่งมันจะอยู่ใน normal skill ที่ทำงานทุกๆ สามสิบห้า วิ ลดได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าลดเยอะไหม ตอบเลยว่าไม่ เอาจริงๆแล้วนี่แหละที่ทำให้ skill นี้ไม่ค่อยได้รับการจดจำสักเท่าไหร่ เพราะมันบ้านๆเกินไปหากเทียบกับ skill อี เอ็กซ์ ที่ดีกว่ากันมาก เพราะงั้นมันเลยถูกลืมเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ อาจจะเพราะว่ามันไม่อาจเด่นกว่านมพูดได้ของเธอได้นั่นเอง มารีร่างธรรมดา หากพูดถึงตัวละครที่เป็นที่รักของทุกคน แต่ชีวิตกลับรันทดในการใช้งานร่างอื่นๆ ถือว่าเป็น meta ใช่ไหม ก็ใช่แหละ แต่ร่างนี้ไม่ใช่ เพราะร่าง normal ของน้องมารีเป็นตัวละคร patch แรก ร่างนี้ไม่มีความนิยมเลยแม้แต่น้อย เพราะว่ามันไม่มีโอกาสให้ใช้ ก็คือร่างนี้มันมี skill อี เอ็กซ์ ที่กางโล่พร้อมกับล้างคำสาป เอ้ย ล้าง debuff ไปพร้อมๆกัน ส่วนเรื่องการลดป้องกันมันทำผ่าน normal skill ที่ได้อัพของรักมานะ แต่พอพูดถึงขนาดนั้นแล้วการใส่น้องอาซึสะไปน่าจะเป็นความคิดที่โอเคกว่า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าการอัปเกรดของรักนี้มันจะอัปเกรดมาทำมะเขือเผาญาติโยมอะไร เพราะสิ่งที่เหลือไว้ก็มีเพียงแค่ตำนานการสารภาพบาปที่เหมือนจะยกพวกไปทำบาปกันในโดจินนั่นแหละนะ คนต่อมาก็คือซึคาสกิริโอ ตัวละครในตัวนี้สามารถลดพลังป้องกันได้ โดยที่หลายๆคนอาจจะลืมว่าเธอลดพลังป้องกันได้เหมือนกัน โดยริโอจังทำผ่าน normal skill ของเธอ โดยจะลด ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบเก้า วิ แต่ด้วยความที่ skill อี เอ็กซ์ อย่างคัดลอก skill อี เอ็กซ์ ของตัวริโอมันเด่นเกินไป skill normal มันเหมือนจะโดนลืมๆไป ซึ่งก็ไม่แปลก แต่ก็ให้รู้ไว้ว่านางมีนะ ไม่ใช่บอกไม่มี ตัวละครถัดมาก็คือชิราสึอาซึสะ ร่างปกติ คนต่อไปนี้เป็นคนที่มีความสามารถในการลดพลังป้องกัน โดยความสามารถนี้อยู่ในหมวดหมู่ของ normal skill ที่ทำงานทุกๆ สามสิบ วิ โดยของน้องอาซึสะลดได้ราวๆ ยี่สิบหกจุด หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าลดไม่ค่อยเยอะ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับน้องมากิก็คือตัวน้องเป็น ดี พี เอส แท้ สกิลลดพลังป้องกันมันเลยเป็นแค่ของแถม ซึ่งในปัจจุบันเนื่องจากนางไม่มีของรักน้องอาซึสะจึงหายไปจากระบบการใช้งานไปแล้ว ซึ่งก็เพราะหลายๆอย่างนั่นแหละ ก็อย่างที่รู้กันว่า meta แดงในตอนนี้มันทรงพลังขนาดไหน การแลกหนึ่งตำแหน่งยืนกับ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันเลยไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ หากเทียบกับ full buff และส่งอีกฝ่ายไปเกิดใหม่ให้รู้แล้วรู้รอดนั่นแหละนะ คนต่อมา ซินะโอคามิชิโรโกะชุดว่ายน้ำ มาถึงตัวละครที่นิยมเป็นอันดับต้นๆกันบ้างกับซึนะโอคามิชิโรโกะเวอร์ชั่นชุดรีดน้ำ เอ้ย ชิโรโกะรีดน้ำ เอ้ย ชุดว่ายน้ำดิ เป็นตัวละครที่สามารถลดพลังป้องกันได้จากสกิล อี เอ็กซ์ ลดได้ สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช้คอร์สสาม ถือว่าไม่มากไม่น้อย แต่ทำไมถึงนิยมกว่าหลายๆตัวนั้น เหตุผลชัดก็คือตัวเธอเป็นตัวแนวหลังที่สามารถเร่งคอร์สได้ด้วย ด้วยอานิสงส์ของการเป็นตัวอวยของผู้พัฒนาก็เลยมีสกิลที่ตัดคอร์สหนึ่งหน่วยตอนเริ่มเกมอีก นี่คือสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวใช้งานได้หลากหลาย และถ้าคิดว่านี่โกงแล้วตอบเลยว่าไม่ เพราะถึงนางจะเป็นตัวที่ลดพลังป้องกันได้ก็จริงแต่ damage ของนางกลับไม่ได้น้อยเหมือนตัวละคร debuff ตัวอื่นทำให้ตัวละครที่โดนสกิล อี เอ็กซ์ ของน้องเข้าไปมีอาการจุกได้เลย ยิ่งถ้าเป็นคนที่อัปเกรดชิโรโกะมาเป็นอย่างดีแล้ว อี เอ็กซ์ ที มีหน้าสั่นกันบ้างแหละ แถมจะสอยนางก็ทำไม่ได้เพราะนางอยู่ที่แนวหลัง และด้วยเหตุผลนี้เองที่ทำให้ตัวน้องนั้นมีการใช้งานอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าในบางครั้งบอสจะไม่ใช่เกาะฟ้าก็ตามที ตัวละครถัดมาน้องมากิร่างธรรมดาสำหรับน้องมากิหรือมากินอนสุดน่ารักของแต่ละคนนั้น การลดพลังป้องกันของน้องจะอยู่ที่ normal skill ที่ทำงานทุกๆ ยี่สิบห้า วินาที โดยจะติดตัวศัตรูไป สิบห้า วิ ซึ่งในช่วงนี้น้องจะทำ damage ได้แรงขึ้นด้วย และด้วยความที่ว่ามันทำงานจากสกิล normal มันจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้คอร์สให้มันเปลือง ก็เป็นทางเลือกให้สำหรับคนที่อยากจะลดพลังป้องกันแต่ไม่อยากจะจ่ายคอร์สแต่กว่าน้องจะโยนกระป๋องสีทีก็ ยี่สิบห้า วิเลยนะ ให้ระวังในการใช้งาน ที่สำคัญห้ามกดสกิล อี เอ็กซ์ ของน้องตอนที่น้องยังโยนกระป๋องสีไม่โดนเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้ cancel animation ทันที ซึ่งเชื่อเหอะว่ามันมีหลายๆคนเคยพลาดอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมเองก็เคยพลาดนั่นแหละนะ มาถึงตัวละครถัดมา อันดับถัดมาจะเป็นของอากาเนะ โดยอากาเนะจังถือว่าเป็นตัวละครสุดรักของสายฟรี ลดพลังป้องกันดื้อๆได้เลยในทันที สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมจะติดนานถึง สามสิบ วิด้วย เรียกได้ว่าจ่ายแค่คอร์สสองเนี่ย แต่ติดโคตรนานเลย ด้วยความที่ว่าจะต้องจ่ายคอร์สมันเลยอาจจะทำให้หลายคนลังเล แต่การจ่ายแค่คอร์สสองเนี่ยมันสามารถทำให้เราเปลี่ยนหน้า command ได้เช่นกัน และด้วยความที่ว่ามันติดนานเนี่ยแหละที่มันเป็นข้อดี แถมตัวอากาเนะเธอยังมีความทนมือทนตีนกว่าตัวละคร sup ตัวอื่นอีกต่างหาก เพราะงั้นก็เลยตายยากตายเย็นกว่าตัวละครปกติ ซึ่งข้อเสียของเธอก็คือ เอ่อ ตัวอากาเนะจังวิ่งเร็วมาก ซึ่งในบางครั้งอาจจะไปถึงที่หมายเร็วเกินไปแล้วโดนตีนได้เหมือนกัน โอเค มาถึงตัวละครลำดับถัดมาโนอาจ่ายคอสามลดพลังป้องกัน สี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวละครอย่างโนอาแม่งูพิษแห่งเซมินานั้นลดพลังป้องกันมันมาจาก อี เอ็กซ์ Skill ของเธอที่ใช้ค่าคอสามแต่ส่วนใหญ่เป้าหมายในการเอาโนอามาใช้มันไม่ใช่การลดพลังป้องกัน หลายๆคนก็เลยลืมว่าโนอาลดพลังป้องกันได้ไปแล้ว โดยส่วนใหญ่การหยิบโนอามาใช้มันจะเป็นการล็อกหัวบอสมากกว่า แต่โดยรวมแล้วตัวเธอก็เป็นตัวละครที่ลดพลังป้องกันได้เยอะและติดยาวนานด้วย มาถึงตัวละครถัดมาจูกะชุดไม่ได้นอน ตัวละครต่อไปนี้ก็คือตัวละครที่ลดพลังป้องกันได้ค่อนข้างมาก แต่มากับเงื่อนไขบางอย่างที่น่าเสียดายนิดๆ นั่นก็เพราะว่ายูกะสามารถลดพลังป้องกันเป้าหมายได้ถึง ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ skill นี้มันก็เหมือน skill ธรรมดาธรรมดาดาๆนะ แต่ก็สามารถลดได้แรงถึง สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเป้าหมายเป็นเกราะแดง ซึ่งถึงจะเป็นสิ่งที่เราเจอเจอกันอยู่แล้ว แต่มันก็ทำให้หงุดหงิดเล็กน้อยตรงที่ยูกะจางร่างนี้เป็นแท้งแทนที่จะได้ใช้กับบอสทุกสีกลับได้ผลดีแค่สีแดง ซึ่งมันก็ไม่น่าเกลียดหรอกกับการใช้คอสอง แต่ถ้าเงื่อนไขมันไม่จำกัดสีนะ ยูกะร่างนี้จะเป็นตัวละครที่ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียว มาถึงตัวละครถัดมาคณะในร่างชุดว่ายน้ำ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการลดพลังป้องกันเป้าหมายในระดับสูง ซึ่งเป็นตัวละครที่หลายๆคนเลือกใช้กัน โดยเฉพาะเวลาเจอบอสที่ต้องใช้แนวหลังในการโจมตี แต่จริงๆแล้วคณะเธอไปกับทีมทั่วไปได้ เพราะการใช้คอร์สของเธอมันใช้แค่สองและลดได้สูงถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เหมือนกับอากาเนะนะ ก็คืออากาเนะเวอร์ชันอัปเกรดนั่นแหละนะ ก็เป็นตัวละครที่ต้องเปิดให้ถึงจะได้มานั่นแหละ แล้วเงื่อนไขของตัวคณะก็ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากด้วย แค่จ่ายสองคอร์สทำ damage แล้วก็ลดพลังป้องกันแล้วเราก็จบกันนั่นแหละนะ มาถึงตัวละครถัดมาโอโนะซึคุโยะมาถึงตัวละครแท้งอีกตัวหนึ่งว่าแต่เราไม่เคยเห็นตัวละครแท้งที่มี normal skill ลดพลังป้องกันเยอะๆใช่ไหม แน่นอนว่ามันมีและซึคุโยะก็เป็นตัวละครหนึ่งในนั้นนั่นแหละ กับการลดพลังป้องกันของศัตรู ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ พอเห็นแบบนี้แล้วบางคนอาจจะต้องคิดแน่นอนว่ามันต้องมี cooldown นานนรกแน่ๆ แต่ขอบอกเลยนะว่าเสียใจด้วยเพราะน้องซึคุโยะเธอทำงานทุกๆการโจมตีเจ็ดครั้ง หมายความว่าถ้าแขนน้องยังไม่หักหรือติด stun น้องจะลดพลังป้องกันต่อเนื่องไปนั่นเอง <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันมีข้อจำกัดในการใช้งานเหมือนกัน ก็คือน้องลดได้แค่เป้าหมายที่เป็นขนาดกลาง หรือศัตรูที่มี type เป็นมนุษย์นั่นแหละนะ ก็เหมือนจะไม่ดีใช่ไหม แต่แค่นี้ก็เกินพอแล้วล่ะสำหรับการใช้งานกับตัววากาโมะ โอเค เรามาถึงอันดับหนึ่งแล้ว มีใครเดาได้หรือเปล่าว่าอันดับหนึ่งคือใคร อันดับหนึ่งอ่ะคือซึจินากะฮิโยริ แน่นอนว่าตัวละครที่ลดพลังป้องกันได้มากที่สุดใน list นี้ก็คือซึจินากะฮิโยริในร่างต้น เป็นตัวละครที่ทั้งเงื่อนไขตรงจะลดพลังป้องกันได้ถึง หก สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยลดผ่านทั้ง skill อี เอ็กซ์ และ Normal Skill พอมาเป็นอย่างนี้หลายๆคนคงงงแล้วว่าทำไมของดีแบบนี้มันไม่มีคนใช้ล่ะคำตอบก็คือมีแต่มีใน patch แรกๆนะพอมา patch หลังๆความนิยมก็ตกฮวบเนื่องจากอีแนวหลังมันแกร่งจนไม่อยากจะลากออกจากเก้าอี้ และโดยข้อจำกัดที่เรียกว่าต้องมีอาเนียสามคนขึ้นไปไม่งั้นน้องจะกลายเป็นตัวลดพลังป้องกันแบบดาดๆทั่วไปมันเลยไม่ค่อยจะโสภาในการทำงานสักเท่าไหร่ซึ่งโดยข้อจำกัดเหล่านี้มันก็เลยทำให้เธอถึงจะเป็นตัวละครที่ลดพลังป้องกันได้มากที่สุดแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมมากที่สุดแต่อย่างใด โอเคสำหรับอันดับตัวละครที่ลดพลังป้องกันได้มากที่สุดก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยล่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าในหน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ